สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจ การเงินนะครับการเมืองแล้วก็สังคม โลกนะครับนะที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็พบว่าปัญหาเศรษฐกิจปากท้องนะที่เกิดขึ้นทั่วโลกจากเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนะส่งผลกระทบกับเรื่องของค่าครองชีพนะครับสินค้าอาหาร พลังงานสินค้าอุปโภคบริโภคแพงขึ้นนะนำซึ่งความเดือดร้อนมาสู่ประชาชนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะครับ วันนี้ก็นำข่าวมาให้ดูกันว่านี่มันมีการประท้วงกันนะครับ อย่างระบบรางในอังกฤษเนี่ยก็มีการหยุดงานประท้วงในขณะที่ประชาชนนะครับคนอังกฤษนะครับก็ลงถนนนะเพื่อเรียกร้องขึ้นค่าแรงนะครับพยุงค่าครองชีพนะครับที่พุ่งกระฉูด เป็นที่ทราบกันนะครับว่าเงินเฟ้อในอังกฤษเนี่ยนะครับสูงขึ้นไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะในเดือนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าสูงมากเลยนะไม่ไม่ค่อยได้เห็นก็ไม่ใช่เฉพาะในอังกฤษนะครับทั่วโลก นะเพียงแต่ว่า สิ่งที่ปรากฏข่าวออกมาก็มีประชาชนจำนวนมากเดือดร้อนนะครับบางก็บอกว่าต้องประหยัดรัดเข็มขัด นะข่าวก็ออกมานะบางท่านก็แปลมาว่านะอดมื้อกินมื้อจริงๆก็คือเขาลดปริมาณการใช้จ่ายนั่นเองนะครับแต่ว่าประชาชนคนอังกฤษก็มาเรียกร้องนะครับต้องการขึ้นค่าแรง ต้องการให้รัฐจ่ายมากขึ้น นะครับก็ต้องการ ชดเชยค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นนั่นเองด้วยเงินเฟ้อนะที่สูงไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ออกมาตามท้องถนนหลายพัน นะหลายพันคนเลยนะครับ นะก็เป็นข่าว นอกจากนี้นะครับนะระบบรางนะในอังกฤษก็คือพวกรถไฟนะครับพวกรถไฟ ใต้ดินอย่างเงี้ยนะครับในอังกฤษนะก็มีการนัดงานหยุดกันนะครับนะหยุดเพราะว่ามีการประท้วงนะสไตรค์นะก็คือหยุดเพื่อประท้วงนั่นเองนะรัฐบาล ก็มีการแจ้งนะครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับอาจจะมีการหยุดนะการ เดินรถนะไม่เต็มที่นะก็วิ่งแค่บางส่วนนะครับนะเรียกว่าส่วนใหญ่หยุดดีกว่า ก็มีการทำป้ายนะแจ้งเตือนให้ผู้คนประชาชนนะถ้าไม่มีความจำเป็นก็อย่าไปเดินทาง นะครับเพราะว่าจะมีการสไตรค์มีการหยุดงานประท้วง นะครับ ก็ช่วง ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบสาม ยี่สิบห้านะมิถุนายนเนี่ยแหละครับนะเขาก็มีการ นะติดป้ายนะแจ้งบอกกันนะว่า ถ้าผู้คนไม่มีความจำเป็นนะครับนะก็อย่าไป เดินทางนะท่านจะเดือดร้อนนะพูดง่ายๆเพราะว่าการเดินทางทั้งหลายมันจะถูก ชะงักนะสะดุดติดขัด นะเขาก็แจ้งบอกออกมานะ ก็เป็นข่าวนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็มาจากเรื่องของค่าครองชีพนะครับซึ่ง ผมก็ฟังดูนะก็ผู้ที่มาให้สัมภาษณ์ก็คือแรงงานเนี่ยก็บอกว่า ค่าครองชีพมันขึ้นไปสูงเงินเฟ้อมันขึ้นไปสูงแต่ค่าแรงมันขึ้นไม่เท่ากันนะไม่สามารถที่จะ ชดเชยได้นะเขาก็มาแสดงพลังนะมาเรียกร้อง นะไอ้ค่าชดเชยเกี่ยวกับค่าแรงของเขานะที่ต้องการเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็มีการหยุดงานนะครับนะประท้วงกันในในระบบรางนะของอังกฤษ นะโดยเนื้อหาข่าวนะก็แจ้งบอกนะครับว่า จะมีการหยุดงานกันนะในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้า นะมิถุนายนนะหกห้าเนี่ยนะครับ โดยที่เขาก็ทำการนะตรวจสอบออกมาก็ปรากฏว่า นะก็ จะมีการหยุดกันตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้านะจนถึงประมาณ หกโมงครึ่งนะตอนเย็น นะครับ ก็จะส่งผลกระทบ นะครับนะกับผู้คนนะนะจำนวนมากนะเพราะฉะนั้นเขาถึงออกมาเตือนนะว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยนะครับก็อย่าไปนะเดินทาง ก็จะพบว่านะมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะที่จะให้บริการเท่านั้นเอง นะในการหยุดงานประท้วงครั้งนี้ ก็คือว่าง่ายคือหยุดงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะก็จะมีการให้บริการเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีการสไตรค์กันในช่วงเวลานั้นตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งนะถึง หกโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ ก็จะมีการให้บริการในสกอตแลนด์เนี่ยเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะของการให้บริการปกติ นะครับในเวลส์นะก็ปรากฏว่ามี แค่สี่สายนะครับนะที่วิ่งอ่ะ นะครับเขาไม่ได้บอกมาจากทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับส่วนใน อังกฤษเอง นะครับนะ ก็จะ มีการวิ่งแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือสิ่งที่เขาบอกเล่ามานะครับก็นำมา เล่าแบ่งปันให้ฟังกันถึงสถานการณ์นะอัปเดตในปัจจุบันนะว่ามีการ ประท้วงอย่างนี้มีการหยุดงานอย่างนี้นะครับนะซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงความเดือดร้อนนะครับของคนส่วนใหญ่นะชนชั้นกลาง และชนชั้นล่างนะครับใน อังกฤษนะครับ นะเราก็จะมองเห็นแล้วว่าความเดือดร้อนนี้นะมันไปทั่วจริงๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ